สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามาพบกับโรตีหวานเวอร์นะคะ
เฮ้ยอยู่นี่ก่อนหมาป่านี่นะ หมาป่าอยู่ไหน ระวังตัวไว้ดี
โอ้
โดนกัดคอ
จำมั่มเลยนะ
ไอ้เจ้าหมูป่าชื่อแทน เจ้าหมาป่า จะสู้หมูป่าได้หรือเปล่า
แม่เป็นหมูป่าเหรอ
ธรรมดา
แม่ แม่เป็นหมูป่าเหรอ
หมูป่าที่น่ารัก หมูป่าที่ไหนจะน่ารักตะมุตะมิขนาดนี้ ดูหน้าแม่ ด้วย
หน้าแม่ค้าด้วย
หมาป่าเลยนะตะนุรุกนุรุกนุรุก
อืม เป็นหมูป่าไม่เถียง
หลังกล้องมีเอามีดแทงนะคะทุกคน
ลงไม้ลงมือเลยนะ
สะบัดน้ำมันใส่ก็ร้องเป็นหมาแล้ว
แม่เหรอ
พ่อมาดิ
เออ
แม่ได้ไง แม่สลัดน้ำมันแรงๆเพ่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 แล้วพ่อมันก็ร้องเป็นหมา หมาถูกเชือด
ลูกค้าสั่งอะไรมั้งไง
ธรรมดาห้าระเบิดสองกล้วยฝอยทองหนึ่ง
กล้วยนี่ก็แป้งสองแผ่นนี่นะ ใช่ไหม
ใช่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  ต้องถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ดูทุกคนพองมาก
ตอนนี้คิวเรายังไม่เยอะใครจะมารีบมา
อืม
ตอนนี้คิวเราอยู่ที่ร้อยห้าสิบคิวที่ร้อยห้าสิบกำลังทำ
ร้อยห้าสิบเอ็ดว่างใช่ไหม
ร้อยห้าสิบเอ็ด มาได้เลยถ้าไม่มาเดี๋ยวจะมานะคิวเรามีถึงสองร้อยคิว รีบรีบลูกค้าจะเต็มร้านแล้ว
มามากินกันแล้ว
ไม่กินไหมคะจะกลับไปนอนแล้วนะ
โรตีฟูๆกรอบๆนุ่มๆเนี่ย
แม่ค้าเหนื่อยแล้ว
ไม่รีบมาไหมคะจะกลับไปนอนแล้วนะ
นะโรตีฟูๆกรอบๆนุ่มๆเนี่ย เป็นไงฟูดีไหม
ฟ
ฟูดีไหมเพื่อนๆ
ูฟอง
เดี๋ยวใส่น้ำมันอีกสักหน่อย ฟูฟ้องฟูฟ้อง
น้ำมันแพงจะสิ
อืมน้ำมันก็แพงอ้าวแพงเอา ตอนนี้ก็ขวดละสี่สิบสี่บาท จาก สี่สิบก็กระโดดขึ้นมาอีกแล้ว
รู้ได้ไงว่าสี่สิบสี่ไม่ได้เป็นคนซื้อของแต่เสือกพูดราคาได้
เอา ก็มีคนบอกอ่ะ
มันสี่สิบสี่ตรงไหน
กี่บาทแล้วอ่ะ
สี่สิบห้าสี่สิบหก
ขึ้นเอาขึ้นเอาแต่ว่า ฝากถึงรัฐบาลจะทำอะไรก็ทำเนอะ
ก็ทำอยู่นี่ไงมันถึงขึ้น
เออของขึ้นเอาขึ้นเอาไม่ได้ดูประชาชนอะไรหรอก ไม่เอาประชาชนเลย เอาแต่คนพวกกันเอง ของก็ขึ้นเอาขึ้นเอา ทุกวันนี้คนเขาบ่นกันหมดแล้ว คนลากหญ้าใต้ดิน
ใต้ดินนี่ตุนอ่ะ
เออ ตุ่นเป็นตัวยังไงอะ
ไม่รู้
งวงยาวๆ
พี่โป้
เคยกินมา
ไม่เคย ฉันอยู่บ้านฉันทานแต่สเต็ก ฉันไม่กล้ารู้จักอาหารแบบนี้เลยฉัน
เขาเรียกว่าคนติดแกรม
กินที่บ้านกินสเต็ก ฉันกินแต่สลัดเนี่ยฉันได้หุ่นผิวบางขนาดไหน
ดูมาดูความฟูของ อีกรอบ
สลัดอะไรสลัดหมู สลัดหมูสามชั้น
ก็ลูกค้าบอกว่าให้กินขาหมูอย่างเดียวจะพอ
เออ แม่ชอบแปลกๆเลยนะ เขาบอกว่าไม่ให้กินข้าวไปซื้อขาหมูมากินเลยโอ้โหหวานฉ่ำ
กินแต่ขาหมูจะพอ
เออกินแต่ขาหมูไม่กินข้าวสะใจไปเลย
กินวันละขาวันละขา
กินวันละขาวันละขา ก็ดีนะกินได้นานดีเพราะว่าของชอบอร่อย ต่อไปก็ลาเบิด สองอัน
แล้วเบอร์ เธอถึง
แล้วก็มีกล้วยสองแผ่นประกบโอ้ย จัดไปนุ่มๆ
รีบมานะจ๊ะรีบมานะจ๊ะคิวที่ร้อยห้าสิบกำลังจะหมดแล้วนะจ๊ะ
สำหรับใครที่อยากมีอาชีพนะร้านโรตีของเรามีแป้งผงสำเร็จให้คุณไปนวดเองทำขายก็ได้กำไรดี ติดต่อมาที่ เบอร์โทรข้างล่างนี้
นักกี้
อืม
อะไรแป้ง
เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ที่ใต้คลิป เบอร์โทรถ้าใครสนใจอาชีพ โรตีอาชีพโรตีเป็นอาชีพที่ พบยังไง เป็นอาชีพที่หากินยากทำยากนะ
หากินยาก
ของอร่อยอ่ะ
แล้วพ่อค้าล่ะ ฝึกมากี่เดือน
โอ้ถ้าฝึกตีก็ร่วมร่วมเดือนได้ แต่สูตรของเราทำง่ายนวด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 ก็เป็นเลย แต่มันจะมียากตรงเนี้ยวิธีการพักแป้ง จะค่อนข้างยากหน่อยถ้าใคร ไม่มีอาชีพ ตกงาน ก็โทรมา หาเราได้เราให้คำปรึกษาได้เสมอ
พ่อพระ
ใช่
เราจะเป็นชุบชีวิตพวกคุณเอง
เป็นพ่อเนร
ให้พวกคุณมีงานทำ
พ่อค้ายินดีบอกทุกคนแล้วเดี๋ยวพ่อค้าจะไปขุดเกลือกินเอง
มันเป็นอาชีพที่ขายง่ายกำไรดี เพราะว่าตอนนี้แขกบังเขาก็เริ่ม ไม่ค่อยมีคนทำกันแล้ว เป็นอาชีพที่อะไรนะคนทำน้อยอ่ะ
แขกบังรวยแล้วไงปล่อยเงินกู้
อืม ใช่ เขาไปขั้นแล้วเรายังตามเขาตามตามหลังต๊อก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 อยู่เลย
แขกบังไปปล่อยเงินกู้ส่วนกูไปกู้แขกบัง
เออ <laughs> ตามสเต็ป
ไม่ได้จนแค่ทำตามกระแส จริงๆแล้วมีเงินแต่เห็นกระแสมันดังเรื่องกู้บังเลยลองดูบ้าง
เนี่ย คอนเซปต์คอนเซปต์
ติดเทรนติดเทรน
ติดเทรนตามเขาด้วย เห็นเขากู้เยอะ
วงการนี้เขาบอกเข้าแล้วออกยาก
เดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่องไง เดี๋ยวเขาคุยกันเนี่ยเราไม่รู้เรื่องเราก็ต้องเอามั่งนะ
วงการนี้เข้าแล้วออกยาก
จะได้บอกอุ้ยเจ้าโน้นนี่ เจ้าโน้นดี
อยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนถ้าอยากย้ายที่อยู่จัดการกู้บังได้เลย
ขอตังค์ สามสิบบาท
นี่ปิดเทอมเหรอ
สามอันจะพอกินไหม
สาม
โอ้ยหน้าตาอิ่มเอ
แหมกี่กี่ลูก
ิ บ
ใจ
กลับมา
ลูกปิดเทอม
เอิบลูกมาลูกมา
กี่วัดเนี่ยปีนี้ได้กี่วัดหลายวัดเลยนะ
หกงานทั้งหมด
โอ้ย เยอะกว่าปีที่แล้วไม่ใช่เหรอ
เยอะกว่าปีแล้ว
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วได้สอง
ได้สองงาน ปีนี้ได้ทั้งหมดหกงาน
จำได้ เหรอจำได้พี่บอกเราที่เราเคยบอกพี่ว่าสามหรือสี่งาน
ปีแล้วอะ
เออสามงานหรือเปล่า
สองปีแล้วอะแต่ปีนี้ได้หก
อ๋อสองเหรอ ปีหน้าสิบไปเลยเนาะโอ้โหเต็มที่ไป
จัดไปโห แต่จะไหวหรือเปล่า
ทีนี้ ทำมาก็เปลี่ยนยางรถไปแล้ว
เออรถรถยนต์เนี่ยนะ
อืมยางมันแตกหมดแล้วไง
เหรออายุงานอายุยางมันใช้ได้เยอะ
มัน โอ้มันก็รถหนูก็เป็นสิบปีแล้ว
หลายปีเหรอ
สิบปีแล้ว
ตั้งแต่ซื้อมาเคยเปลี่ยนไหม
ไม่เคยเลย
มันระเบิดไปข้างนึงแล้ว
ดูตอนไม่น่ารัก
ใส่ยางอะไรอยู่มันไม่ได้ระเบิดหรอกมันไปเหยียบหัวน็อตแล้วมันแตก
เหรอ เหรอ
ทีนี้ก็ใส่ยางอะไรอยู่ข้างนึงแล้วยางอื่นมันก็ระแหกหมดแล้ว
แล้วแหกหมดเลยพี่ซื้อพี่ซื้อมาหกปียังไม่ได้เปลี่ยนเลยพี่ก็สองหมื่นฝ่า
ทีนี้
โอ้
โลเอง
รถไม่ได้ขับจะไป
อ๋อ
เออไม่
ตกใจอะไรแล้ว
แต่อันนี้เขากลัวไงเพราะว่ามัน
ไม่เป็นไรนะ เออดีแล้วดีแล้ว
มันระแหกหมดแล้วตอนแรกหนูก็ยังไม่อยากเปลี่ยนเสียดายเงิน
ของผมสภาพมันไม่ไหว
พอ
มัน
แล้ว
ไปถึง
สี่สี่ล้อเท่าไหร่เปลี่ยนเปลี่ยนทั้งหมดทีทีเดียวป่ะสี่ล้อป่ะ
กูเปลี่ยนมาเก้าพันหก
ที่ไหนเปลี่ยนที่ไหนที่ศูนย์ชาร์จแม็กแยกมาเลือกกับเราอ่ะอ๋อแยกมาเลือก
ชาติแม็ก อืมเอ้ยที่บางแคสิ
บางบางแพชาร์จแม็กเหรอ
แยกบางแค
เนี่ยถ้าเปลี่ยนข้างนอกมันจะถูกกว่าที่ศูนย์เปล่าวะกลัวศูนย์เราแพง
ไม่รู้
เก้าพันฝ่าใช่ไหมสี่ล้อ
เพราะว่าหนูก็เข้าชาติแม็กอืม
หนูใช้ของอะไรมิชลินหรือของอะไรของอะไร
โอ้ยอันนี้มันยัง ไม่โนเนม
โนเนมยังโนเนม
เออ
ราคาถูก
แพงกว่านี้ก็มี
ราคา โอ้เก้าพันฝ่านี่ก็ถือไว้ได้แล้วนะ
อืม
พี่ไม่อยากไปเปลี่ยนที่ศูนย์ไงพี่กลัวมันแพงมันก็ต้องดูดูราคาไปเรื่อย
ทีแรกหนูก็จะไม่เปลี่ยนแต่พอไปถึงร้านยางหนูลงรถมาแล้วหนูไปยืนมองยางโอ้โหสมควรแล้วแหละที่ต้องมาเปลี่ยน
เปลี่ยนเถอะ
แบบว่าสภาพไม่น่าไปไหนได้อะ
นะ ด้วย เดี๋ยวเมนูสุดท้าย
แม่ค้าติดเมานะคะทุกคน
แม่ค้าชอบคุยอ่ะ
ขาติดเมาส์
ไม่ใส่ไข่
ไม่ใส่ มั้ง ไม่ใส่หรอก
เอาดี
นี่จะเป็นเมนูกล้วยกล้วยใส่อะไรนะ
ฝอยทอง
ฝอยทองเราจะเบาไฟลงหน่อย
เรื่องของเธอ
ก็บอกให้ฟัง
ไม่ได้ถาม
ก็ฟังหน่อยไม่ได้นะ
ไม่ได้อยากรู้
เดี๋ยวตบโชว์หน้ากล้องเลย
หลังกล้องมีกระทืบซ้ำนะคะ
เออ
ต้องกลัวไหม
หมายถึงแม่กระทืบพ่อ
ไป หน้าตาเห็นหน้าตาดีอย่างนี้ คิดว่าทำอะไรไม่เป็น นะคิดว่าทำไม่ได้
อืม
อายุจะสี่สิบแล้วนะคะ
อุ้ยจะสี่สิบ
เฮ้ย ใครวะ
พ่อแหละ
ใช่เหรอ
ใช่
พ่อมึงอะสี่สิบ
เฮ้ย นิวนับเลขผิดหรือเปล่า
พ่อมึงเราจะสี่สิบพ่อมึงอะหกสิบห้าแล้ว
พ่อเพิ่งจะสิบเก้าเมื่อวานนี้เองนะ เออจะให้พ่อสี่สิบแล้ว
สมอง <laughs> สมองสิบเก้า อายุหกสิบห้า
หน้าตาเจ็ดสิบ เอาเข้าไปเอาเข้าไป
ตีนตีนกาล่อเข้าไปร้อยหนึ่ง
เอาเข้าไป เนี่ยเห็นไหมขายโรตีก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
วันนั้นคุณลุงอายุร้อยหนึ่งปีทัก เฮ้ยเฮ้ย
ว่าไงเพื่อนนะ
พวก ทำไมตีนกาเองเยอะฝักข้าวะ
ลุงอัลไซเมอร์ เฮ้ยลุงเห็นผมเป็นอย่างนี้ผมอายุยังไม่เยอะนะ
ลุงเห็นตีนกาไงก็เลยนึกว่าเอาแล้วไอ้นี่
อ่า
ห้าสิบเจ็ดสิบ
ใครอยากมีอาชีพเป็นของตัวเองก็ทักมานะครับ
เจ็ดสิบหนึ่งร้อยร้อยสิบ
ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิป มีคำแนะนำให้
ห้าสิบเจ็ดสิบกล้วยฝอยทอง
อืม
เพิ่มแป้งด้วยใช่ไหม
เพิ่มดิ
ร้อยสิบบาท
แม่อ้วนทำไมเรียกไม่ได้
อือฮึ
แม่อ้วนทำไมเรียกไม่ได้
ไง ไงสวยงาม เดี๋ยวรอหั่น
ดู
แล้วจบกระบวนการ
อาแม่แบบตา
แล้วเดี๋ยวเรามาฟังเสียง กรอบกันนะคะ
อ๋อจะดูอะไรแม่ ไอ้จี้ ไม่วันอยู่เยอะอยู่
นี่มันจะหนานุ่มหน่อย
หน่อยเดียว
หน่อยเดียว
หนานุ่มน้อยเดียว อ้าวคิวที่ร้อยห้าสิบเสร็จแล้วคิวที่ร้อยห้าสิบเอ็ดเข้ามาได้เลยค่ะเอาอะไรดีคะ
คิวต่อไปคิวต่อไป
ร้อยห้าสิบสองเตรียมรอได้เลยค่ะร้อยห้าสิบสามจดไว้เลยจ้า ร้อยห้าสิบสี่จดใส่กระดาษตรงนั้นได้เลยจ้า คิวที่สองร้อยนั่งรอสักครู่นะจ๊ะ
อืมไม่รอแล้วคิวเยอะขนาดนั้น
อะไรดีจ๊ะ กล้วยไข่ฝอยทองสิบบาท
กล้วยไข่
ข้าวโพดไข่
ครับ จัดไปนี่ลูกค้าลูกค้าคิวที่เท่าไหร่
คิวที่ร้อยห้าสิบเอ็ด
อ่ามาแล้ว เดี๋ยว
ร้อยห้าสิบสองจดรอแล้วนะคะใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะได้
เดี๋ยวถ่ายอันนี้ เนี่ยอันนี้เสร็จก็พอแล้วให้ดูแค่นี้แหละ ไม่ต้องไปดูเยอะ
อย่าไปดูเยอะ
อืม
เดี๋ยวจะติด
ถ้าอยากทำ ถ้าอยากทำก็คอมเมนต์มา
ดูเยอะเดี๋ยวเป็นสมาธิสั้น
ใช่
ทำไมอ่ะ
อ่ะดูโทรศัพท์เยอะไง
อืม
ทำให้ดูโทรศัพท์เยอะเดี๋ยวจะเป็นสมาธิสั้น
ว้าวว้าว
เหมือนใคร
อ่า
ทำการ หั่น
ตากล้องมาดูใกล้ๆ
ทำการป้ายเนย
อืม
ทำการแบ่งครึ่งอุ๊ย มันจะใหญ่ไปปะวะ เราลืมไปว่ามันแผ่นใหญ่ไม่เป็นไร กินคำใหญ่ๆ เล็กๆให้ลูกค้ากินคำใหญ่ๆจะได้ ช่ำๆ ค้าบอกกูอ้าปากไม่ขึ้นนะ
อืม
แม่ค้าหั่นโรตีมาอ้าปากไม่ขึ้นนะ
พอดีแล้วปากฉีก ถึงกับปากฉีกเลยทีเดียว เฮ้ยน่ากินว่ะ
โอ้โห
โรตีร้านนี้
มันเต็มกล้องอ่ะทุกคน
คือแบบเต็มกล่อง
โคตรจ้าบอ่ะเพื่อนๆ
มันเต็มกล้องอ่ะทุกคนทุกคนมันเต็มกล้อง
อืม
แล้วเราต้องทำไงอ่ะทุกคน เต็มกล้องแล้วอ่ะทุกคน โอ้โหเฮ้ โอ้โหเฮ้ อันนี้เรายังจะขอยังไม่ราดนม เพราะว่าลูกค้ายังไม่มา
อ่า
เราขอสงวนสิทธิ์ในการไม่ราดนม
เพราะว่าเดี๋ยวราดไปแล้วเดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยวแชะค่ะลูกค้ามาช้า
แตะ อ่าใส่ใจ
บริการประทับใจใฝ่ใจลูกค้า
โอเคปิดกล้องไป
ขอลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
โอเคครับ